โอ้โห ดอกเพียบเลยครับพี่น้อง เนี่ย ไม้ป่าที่ถือว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงนะ แล้วก็เป็นสุดยอดของอาหารยอดนิยมของคนไทยเลย เนี่ยกินกับส้มตำเนี่ยสุดยอดเลยฮะนะอร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะเอา ลูกสุกของเขาเนี่ยมาตำกับส้มตำ นี่คือมะกอกป่าครับ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เลาะชมไม้ในสวนน้าเล็กพามาดู ต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ ดูฮะ แทบจะไม่มีใบเลย ทิ้งใบเกือบหมด เห็นแต่กิ่งกลางอยู่เพียบเลย แต่ที่ กิ่งกลางๆอยู่นะแฝงไปด้วยดอกเขานะมองเห็นเล็กๆมันจะ ไม่เห็นชัดเจนในกล้องนะ ดอกทั้งนั้นแหละกำลังเริ่มแทงดอกกัน นี่คือมะกอกป่านะก็ถือว่าเป็นไม้สารพัดประโยชน์เลย โดยเฉพาะเรื่องของ การ ทำเป็นอาหารนะ หลายคนก็คุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็น ผักที่ไป กิน แหนมกับ น้ำพริกกินกับขนมจีนกินกับส้มตำกินกับลาบก้อยนี่แหละสุดยอดสุดยอดนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะนะว่าต้นเป็นยังไง นี่ฮะ ต้นมะกอกป่าก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ หลายๆคนแบบ ชอบฮะ ชอบตรงที่ตำส้มตำนี่แหละนะ ลูกของเขามาตำส้มตำเนี่ยโอ้โหอร่อยฮะ ส่วนที่เป็นลูกนะ แต่ส่วนที่เป็นยอด อ่อนเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะเอามาเป็น ผักแหนม ได้กับ หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นกินกับส้มตำกินกับลาบกินกับน้ำพริกกินกับปลาร้ามันได้หมดเลยฮะนะ นี่ประโยชน์ของเขาเยอะแยะเลย บางคนปลูกเป็น พืชเศรษฐกิจเลย เก็บมะกอกขายในร้านส้มตำเนี่ยโอ้โห เอาแค่ลูกละบาท2 บาทเนี่ยก็โอเคแล้วฮะนะในแต่ละต้น ก็มีเป็น หลายร้อยลูกเลย เนี่ยช่วงนี้ที่เขา ทิ้งใบฮะที่ทิ้งใบเพราะว่า เขากำลังออกดอก นี่ ดอกเพียบแล้วฮะนี่ เดี๋ยวไปดูว่าดอกเยอะแค่ไหนนี่ฮะเป็นกิ่งก็มีแต่ดอกทั้งนั้นแหละฮะนะ เยอะแยะเลยนี่ ปี65เนี่ยดอกเยอะเลย นะเพราะปีที่แล้วเขาได้รับน้ำกันเต็มที่นะ ก็จะได้ดอกดกๆแล้วก็อาจจะติดผลดกซะด้วยนะเนี่ย ดูเพียบเลยฮะ ก็คอยลุ้นกันครับว่า ลูกจะดกจริงหรือเปล่าปีนี้นะ เนี่ย โปดุสิตปลูกไว้ในสวนนี้ประมาณสัก10 กว่าปีฮะนะ11-12 ปี ก็ถือว่าโตเร็วฮะเป็นไม้ที่โตเร็วมาก นี่ฮะ ต้นขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ประมาณสักฟุตกว่าๆ ต้นใหญ่นะใหญ่เร็ว หลายคนจะปลูกก็ต้องกลัวเรื่องของ มัน ไปกินพื้นที่เยอะ ใช่ฮะถ้าเราจะปลูกในรั้วในสวนที่อยู่ใกล้ตัวบ้านไม่ควรอย่างยิ่งนะ ควรจะปลูกไว้ห่างๆนะ ที่ท้ายสวนอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าปลูก แต่ถ้าเราคิดจะปลูกแบบ เพื่อกินเป็นผักนะหรือว่าเก็บยอดขายอย่างเงี้ยก็ทำได้ เราต้องปลูกด้วยกิ่งชำแล้วก็ ตัดแต่งอยู่ตลอดนะไม่ให้เขาสูงนะให้สูงประมาณสัก เมตรหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตัดแต่งให้กิ่งเป็นพุ่มนะ ก็สามารถที่จะ เก็บกินได้ตลอด แต่ถ้าเราปล่อยให้สูง เนี่ยอย่างนี้มันสูงเพราะว่าเขาปลูกด้วย ต้นกล้าที่จากเมล็ดนะมันก็จะมีรากแก้วสูง แต่ถ้าเกิดว่าปลูกจาก กิ่งชำนะมันจะไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มาก และเราก็ตัดแต่งอยู่เรื่อยๆมันก็จะไม่สูงนะก็ต้องมีกระบวนการจัดการดีๆฮะนะ ดูว่าดกจริงๆ นะ เดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวน้าเล็กจะพามาเก็บ ลูกไปตำส้มตำกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ